วันจันทร์นี้แล้ววันจันทร์นี้แล้วที่รอคอยกันมานาน โครงการ 60 Day นะฮะระดับประเทศก็คือทุกคน
ครับ
จะได้มีโอกาสร่วมกันลดน้ำหนักนะฮะควบคุมน้ำหนักระวังการกินไปพร้อมๆกันนะฮะตั้งแต่วันจันทร์นี้เป็นต้นไป 2 เดือนด้วยกันนะครับ
ครับผม
มิถุนายนกรกฎาคมผ่านทางแอปพิเศษของเราที่คุณจะได้มีโอกาสดาวน์โหลด ตั้งแต่วันที่ 30 มิยอนะ
ค่ะ
อ่ะพูดถึงในแอปพลิเคชันเนี่ยจะมีเทรนเนอร์ 5 คน ที่คุณจะสามารถติดตามได้ เดี๋ยวเราจะเปิดตัวในเช้าวันนี้เลยว่ามีใครบ้างนะครับคุณผู้ชมครับแอปพลิเคชันนี้เราร่วมสร้างกับสสส และ CP Magic เขาบอกนิดนึงว่าตอนที่เราลดให้กับแจ็ค
ครับผม
ใช่ไหมให้กับพี่หนูแหม่มหลายคนทางบ้านบอกว่าแหมไม่ให้โอกาสฉันลดบ้างเลย
เออประชาชนล่ะ
อยากลดบ้าง
คนธรรมดาจะลดได้ไหมเราก็เลยคิดว่าเราอยากจะสร้างแอปให้ทั้งประเทศได้มีโอกาสแค่ดูแล้วก็ทำตาม
ครับ
ก็เลยเดินไปหาสสส
ค่ะ
ไปของงบประมาณเข้ามาเขาก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่
ครับ
ไม่ใช่แค่นั้นช่วยลงโฆษณาช่วย PR และไม่ใช่แค่นั้นครับ เมื่อเราประกาศโครงการที่ผ่านทางตื่นมาคุยเนี่ยก็มี CP Magic ติดต่อมาเลยแบบว่าอยากร่วมด้วย
อืม
อยากช่วยด้วย พี่ไม่ขออะไรเลย ขอให้คนไทยทุกคนสุขภาพดีนะฮะดังนั้นขออนุญาตเปิดตัวเทรนเนอร์ทั้ง 5 คน
ค่ะ
ครับ
กับภาพนี้ดูสิครับว่ามีใครบ้างครับ ร่างของคุณ พร้อมไหม
Fit and Firm จริง
ทำอะไร ทำให้จริง
ถ้าหนูแหม่มทำได้ คุณก็ทำได้
ดิฉันเกิดมา เพื่อสิ่งนี้
ร่างที่ดีที่สุดของคุณจะกลับมา พร้อมกัน ทั่วประเทศ 60 Day Best of Me ชีวิตใหม่ใน 60 วัน ตื่นเต้นตื่นเต้นวันจันทร์นี้แล้วนะ ถ้าคุณชอบแบบแนว fit and firm แบบว่าอยากจะสร้างกล้ามเนื้อสุดๆเนี่ยแนะนำว่าฟ้าใสนะคุณผู้ชม
ครับ
ถือว่าเป็นเน็ตไอดอลออนไลน์ที่สอนเรื่องของการฟิตกล้ามเนื้อที่ดังมากตอนนี้ก็ถ้าใครชอบแบบแนวโหดเลยเนี่ย
ครับ
ก็รับประกันว่าฟ้าใสจะช่วยคุณได้ แล้วเขาก็จะเข้าไปคอมเมนต์และช่วยคุณในแอปพลิเคชันนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็มีใครอีกมีเมจิ
มีเมจิ
เมจิ
นะ
เทรนเนอร์เมจินะคะ
นะ
อยาก fit and firm แบบเมจิ มีวีรั้งขึ้นมาอย่างนี้เลยเป็นโอ้โหเป็นก้อนๆเป็นเรื่องเป็นราวโอ้โหเขาวีอย่างนี้เลยนะวีขึ้นมาจุดตรงใต้ราวนมนี่ตรงนี้
เป็นไงเป็นไง
เนาะ
หุ่นดีมากไม่มีไขมันเลย
หุ่นนี่แซ่บมาก ใช่ค่ะยังไม่หมดแค่นั้นนะเมื่อกี้อย่างที่เห็นภาพนะคะคุณกะละแม
ถูกต้องนะครับผม
นะ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยแบบอุ้ยตุ้ยนุ้ยหน่อยนะมีแก้มโอ้โหตอนนี้หุ่นแซ่บมากอ่ะ
ครับ
จริง
ครับผม
นะคะยังไม่หมดแค่นั้นใครอีก
อีกคนหนึ่งครับผมพี่หนูแหม่มของเรานะฮะเทรนเนอร์พี่หนูแหม่มเนี่ยก็จะคอยแนะนำเกี่ยวกับการลดน้ำหนัก
ครับ
เพราะว่าพี่หนูแหม่มเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าคุมเกี่ยวกับการลดน้ำหนักได้ดีมากๆเลยครับผม
ครับ ส่วนใครที่ชอบแนว Active หน่อย เดี๋ยว WOODY จะจัดให้คุณอย่างแน่นอน ผมจะเข้าไปสอดส่อง ทุกคนที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ แล้วก็มีการคอมเมนต์ด้วยในเวลาเดียวกันนะฮะ
ครับ
สามารถโหลดได้แล้ว 30 พฤษภาคมนี้
ค่ะ
30 พฤษภาคมนี้วันจันทร์เนาะเป็นต้นไปนะครับ
ครับ
ผ่านทาง App Store แล้วก็ Google Play นะครับคุณผู้ชม โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
คลิปรายการจบแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดคลิปเด็ด ๆ อัปเดตแบบ real time กดนี่เลยค่ะ Subscribe รับรองไม่ผิดหวังค่ะ กดเลย